เปิดใจเบลล่าถึงเรื่องความดังที่ไม่รู้จะอยู่อีกนานแค่ไหน เบลล่าราณีบอกเลยว่าชื่นใจกับเรตติ้งละครพรหมลิขิตที่เปรี้ยงทุก อี พี แต่ก็ยอมรับว่าไม่รู้เหมือนกันว่าความดังจะอยู่ไปนานแค่ไหน ที่มีคนเรียกว่าเจ้าแม่เรตติ้งปังเขาแซวกันอะเบลก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเราก็เต็มที่ในทุกโปรเจกต์ที่ได้รับ มันไม่ใช่เรตติ้งสูงซะทุกเรื่อง แต่เราก็ได้อยู่ในโปรเจกต์ที่ดี ก็ทำหน้าที่ส่วนของเราให้ดีที่สุดค่ะ เรื่องทำธุรกิจ เราโตแล้วเราไม่รู้ว่าชื่อเสียงจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหน เดี๋ยวนี้ไม่มีใครทำอาชีพเดียวแล้ว ต่อไปก็จะเห็นเบลนั่งไลฟ์ขายอะไรสักอย่าง แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ยังมีธุรกิจที่คุยๆอยู่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารนี่แหละค่ะ